เหตุการณ์ความรุนแรงที่ทวีความเข้มข้นมากขึ้นก็ทำให้พรรคประชาชนนั้นได้ทำจดหมายเปิดผนึกเรียกร้องให้กลุ่มผู้ก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะหยุดใช้ความรุนแรงปฏิบัติการกับกลุ่มเปราะบางพร้อมกับให้รัฐบาลนั้นเร่งปรับยุทธศาสตร์ดับไฟใต้ให้ชัดเจนขึ้นนะคะขณะที่รองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคงนะคะก็พร้อมที่จะเปิดโต๊ะพูดคุยสันติสุขกับ บี อาร์ เอ็น ค่ะแต่ก็ย้ำนะคะว่าต้องเป็นตัวจริงเสียงจริงและก็สามารถสั่งให้หยุดใช้ความรุนแรงในพื้นที่ภาคใต้ได้ค่ะ นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมให้สัมภาษณ์กับ ThaiPBS โดยยอมรับถึงการพูดคุยสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้กับกลุ่ม บี อาร์ เอ็น ชุดเดิมทำให้รัฐบาลไม่มั่นใจว่าเป็นกลุ่มตัวแทนจริงหรือไม่ด้วยอ้างอิงว่าไม่สามารถที่จะควบคุมความรุนแรงในพื้นที่ได้แต่กลับยิ่งมีเหตุการณ์ความรุนแรงมากขึ้น รองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกล่าวย้ำว่ารัฐบาลพร้อมเปิดโต๊ะพูดคุยสันติสุขกับกลุ่ม บี อาร์ เอ็น หากแต่ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าพูดคุยกับตัวแทนของกลุ่มผู้ก่อเหตุตัวจริงเสียงจริงโดยเป็นผู้ที่สามารถสั่งการให้หยุดปฏิบัติการก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่ได้จริงพร้อมกับระบุว่ารัฐบาลนั้นไม่เคยปฏิเสธถึงแนวทางการพูดคุยเพื่อให้เกิดสันติสุข นายภูมิธรรมย้ำถึงจุดยืนของรัฐบาลที่ไม่ยอมให้มีการใช้ความรุนแรงพร้อมประณามการใช้ความรุนแรงที่มาสร้างเงื่อนไขต่อรองโดยเฉพาะการก่อเหตุ กับพระสงฆ์สามเณรเยาวชนผู้สูงอายุรวมถึงการก่อเหตุทำร้ายคนพิการ ทั้งนี้รัฐบาลและกองทัพพยายามปรับแนวทางการปฏิบัติการให้มีความรัดกุมและก็ครอบคลุมโดยเฉพาะการปฏิบัติแนวทางเชิงรุกมากขึ้น ขณะเดียวกันได้สั่งการให้พลโทไพศาลหนูสางแม่ทัพภาคที่สี่และผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าพร้อมด้วยพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าไปพูดคุยประสานงานการขับเคลื่อนพร้อมกับระบุว่าฝ่ายค้านควรเรียกร้องให้กลุ่มก่อเหตุนั้นหยุดปฏิบัติการใช้ความรุนแรงมากกว่าเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นเปิดโต๊ะพูดคุยเพราะรัฐบาลนั้นไม่เคยปิดกั้นค่ะ ด้านพรรคประชาชนค่ะได้โพสต์ เฟซบุ๊ก ส่งจดหมายเปิดผนึกกรณีความรุนแรงล่าสุดในจังหวัดชายแดนภาคใต้โดยสาระสำคัญก็ระบุว่าความรุนแรงในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้เพิ่มจำนวนขึ้นอย่างน่ากังวลโดยเฉพาะในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะมีการพุ่งเป้าไปยังพลเรือนที่ไม่ควรเกี่ยวข้องกับความขัดแย้งโดยเฉพาะกับกลุ่มเปราะบางพรรคประชาชนจึงเรียกร้องให้กลุ่มก่อเหตุหยุดปฏิบัติการทำร้ายผู้บริสุทธิ์และก็ยุติความรุนแรงจะเป็นเงื่อนไขสำคัญต่อการพูดคุยพร้อมกับชี้นะคะว่ากระบวนการต่อสู้เนี่ยต้องมีความรับผิดชอบทางการเมืองมากกว่านี้และต้องแสดงออกให้ทุกฝ่ายเชื่อมั่นว่าพร้อมใช้กระบวนการทางการเมืองเข้ามาแก้ไขปัญหา พร้อมกับฝากถึงรัฐบาลนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับประสบการณ์ในกระบวนการพูดคุยสันติสุขขอให้รัฐบาลนั้นตระหนักถึงปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดความรุนแรงกลับมาประทุอีกครั้งซึ่งเกิดจากความไม่ชัดเจนในยุทธศาสตร์ของรัฐบาลค่ะ